สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สำคัญสำหรับการทำงานและการใช้งานในประเทศไทยมาโดยตลอด นั่นก็คือรถกระบะและเราไม่ได้พูดถึงรถกระบะทั่วไป แต่เรากำลังจินตนาการถึงการกลับมาอีกครั้งการกลับมาอย่างทันสมัยของชื่อที่บางคนอาจจำได้นั่นคือ Suzuki Sidekick Suzuki Sidekick รุ่นดั้งเดิมหรือ Vitara ซึ่งเป็น เอส ยู วี รุ่นคู่กันมีชื่อเสียงในด้านความกระทัดรัดสมรรถนะสูงและทนทานอย่างน่าประหลาดใจเมื่อเทียบกับขนาดของมันจะเป็นอย่างไรหากซูซูกิตัดสินใจนำจิตวิญญาณนั้นกลับมาในรถกระบะรุ่นใหม่สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มันจะมีลักษณะอย่างไร มันจะมอบอะไรให้กับคนทำงานหนักในปากีสถานได้บ้าง เราคาดว่ารถกระบะ Sidekick รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นดีไซน์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความสะดวกสบายที่ทันสมัยลองนึกถึงการออกแบบตัวถังบนเฟรมที่กระทัดรัดแต่มีประสิทธิภาพซึ่งคล้ายกับรถกระบะขนาดเล็กบางรุ่นที่จำหน่ายทั่วโลกเราคาดหวังว่าจะมีด้านหน้าที่แข็งแกร่งพร้อมกระจังหน้าที่โดดเด่น ซึ่งน่าจะสะท้อนถึงรูปแบบการออกแบบปัจจุบันของซูซูกิ แต่เน้นที่ประโยชน์ใช้สอยมากกว่าไฟหน้าจะเป็นแบบเลดที่ทันสมัยช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในการขับรถในยามดึกด้านข้างจะเน้นที่การใช้งาน โดยมีกระบะท้ายที่ใช้งานได้จริงซึ่งออกแบบมาเพื่อบรรทุกของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของสำหรับธุรกิจหรืออุปกรณ์สำหรับการผจญภัยนอกจากนี้เรายังหวังว่าจะมีระยะห่างจากพื้นที่เหมาะสม ซึ่งเหมาะกับการขับขี่บนถนนที่ไม่สมบูรณ์แบบนักและแม้แต่เส้นทางออฟโรดที่พบเห็นได้ทั่วไปในหลายส่วนของปากีสถาน เมื่อพิจารณาภายในห้องโดยสารแล้วโฟกัสจะอยู่ที่การใช้งานจริงและความทนทานแม้ว่า เราจะไม่คาดหวังถึงคุณสมบัติที่หรูหราแต่ Sidekick Pickup รุ่นใหม่ น่าจะมีห้องโดยสารที่สะดวกสบายและใช้งานได้จริง เราคาดว่าจะมีระบบข้อมูลความบันเทิงที่ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอสัมผัส ซึ่งน่าจะรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและอาจรวมเข้ากับสมาร์ทโฟนได้การควบคุมควรเข้าถึงและใช้งานง่าย โดยคำนึงว่านี่คือรถที่สร้างขึ้นมาเพื่อการทำงานและการใช้งานส่วนตัวเบาะนั่งควรรองรับได้ดีและทนทาน ออกแบบมาเพื่อทนต่อการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้เรายังคาดว่าจะมีพื้นที่เก็บของเพียงพอภายในห้องโดยสารสำหรับเครื่องมือสิ่งของส่วนตัวและสิ่งจำเป็นอื่นๆลองนึกถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นช่องเก็บของและบางทีอาจรวมถึงเบาะหลังที่พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระใต้ฝากระโปรง เราคาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายที่สมดุลระหว่างกำลังและประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงเมื่อพิจารณาจากความเน้นด้านการใช้งานเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และมีแรงบิดจึงเป็นสิ่งสำคัญ เราอาจเห็นเครื่องยนต์เบนซินประหยัดเชื้อเพลิงสมัยใหม่ซึ่งอาจมีขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรถึง หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งให้ความสมดุลที่ดีระหว่างกำลังขับในเมืองและการบรรทุกสัมภาระหรืออีกทางหนึ่ง เครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพอาจเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งเนื่องจากได้รับความนิยมสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ในปากีสถานนี่คือจุดที่ Sidekick Pickup จะโดดเด่นอย่างแท้จริง จุดประสงค์หลักของรถกระบะรุ่นนี้คือการนำเสนอโซลูชันที่ใช้งานได้จริง และราคาไม่แพงสำหรับผู้ที่ต้องการรถบรรทุกขนาดใหญ่ ที่มีความสามารถ เราคาดหวังว่ารถกระบะรุ่นนี้จะมีความจุบรรทุกที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถบรรทุกสินค้าอุปกรณ์หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ได้พื้นที่บรรทุกของจะได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงการใช้งานจริง โดยมีคุณลักษณะเช่นจุดยึดที่แข็งแรงเพื่อยึดสินค้าให้แน่นหนา ความปลอดภัยกำลังมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น และรถกระบะรุ่น